คลิปนี้เราจะมาดูการขอ Statement ด้วยตัวเองผ่านแอป KPLUS นะครับ การขอ Statement หรือรายการเดินบัญชีของ KBANK ขอผ่านแอป KPLUS กันได้เลย ทำยังไงมาดูกันครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชัน KPLUS จากนั้นมาที่หน้าหลักหน้านี้ด้านล่างนะครับ กดไปที่ธุรกรรม แอปก็จะให้ใส่รหัสผ่าน หก ตัว เราก็ใส่เข้าไปเลย เข้ามาแล้วก็กดตรงคำว่า Statement นะครับ แถวที่สอง ต่อไปมันจะเป็นหน้าที่เราจะขอ Statement แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูอันแรกก่อน Statement เนี่ยขอได้เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ส่วนเอกสารเนี่ยจะให้เขาส่งผ่าน KPLUS ก็ได้ ก็คือเป็นแจ้งเตือนในแอปเนี่ยนะครับ หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ ถ้าเป็นอีเมลเราต้องระบุอีเมลเข้าไป ส่วนล่างสุดนะครับจะเป็นเดือนที่เราจะขอ Statement ซึ่งเขาจะมีย้อนหลังให้นะครับ ถ้าดูแล้ว สิบสอง เดือนเท่านั้นนะ เราจะขอเดือนไหนเราก็กดติ๊กเข้าไปในเดือนนั้น แต่จะสามารถขอได้สูงสุดนะครับ หก เดือนต่อการขอหนึ่งครั้ง ก็คือว่าเราจะขอตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดือน ต่อการขอครั้งหนึ่งได้ แต่ว่าเดือนที่ เจ็ด แปด ถึงเดือนที่ สิบสอง นะครับ เราต้องกดขออีกครั้งหนึ่ง หมายความว่าถ้าเราต้องการครบ สิบสอง เดือนเนี่ย เราต้องส่งคำขอไปทั้งหมด สอง รอบ โอเคครับ งั้นเรามาลองขอ statement อันแรกกันนะครับ อันนี้เราจะขอเป็นภาษาไทย แล้วก็จะให้ส่งผ่านทาง KPLUS ขอแค่เดือนเดียวพอครับ มกราคม หกห้า เสร็จแล้วครับ ส่งคำขอปุ่มนี้เลย แอปจะขึ้นแจ้งเตือนว่าขอเอกสารอิเล็กทรอนิกส์สำเร็จ จากนั้นก็กดกลับไปหน้าธุรกรรม แล้วก็ไปกดกระดิ่งด้านบนครับ เพื่อดูการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนจะแจ้งมาแล้วนะครับว่าเอกสารอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่เราขอไปเดือนมกราคม หกห้า เข้ามาแล้วเราคลิกไปตรงสีเขียวแล้วครับ คลิกเพื่อดูรายละเอียด จากนั้นจะมาหน้านี้ กดตรงดูเอกสาร แล้วก็กดดูเอกสารอีกทีครับ ก็จะได้ statement มาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เราขอผ่าน KPLUS ก็คือส่งมาทางการแจ้งเตือนในแอปเลย แบบต่อไปครับ คราวนี้เราจะขอแบบว่าให้ส่งมาทางอีเมล ยังอยู่หน้าการขอเอกสาร Statement เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้ขอเป็นภาษาอังกฤษ ผ่านอีเมล ระบุอีเมล address ขอเดือนเดียวครับ กุมภา กดส่งคำขอ แอปจะแจ้งเตือนมานะครับว่าการขอเอกสารอิเล็กทรอนิกส์สำเร็จแล้ว จากนั้นเราเข้าไปในอีเมลของเราเลยครับ จะมีเมลจาก เค อี Document กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนไปล่างๆสุด กดที่ไฟล์ตัวซ้ายมือนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน วันเดือนคศเกิดของเราเป็นตัวเลขนะครับ ทั้งหมด จากนั้นก็กดเข้าไปเพื่อปลดล็อกดู statement ที่เขาส่งมา แค่นี้เราจะปริ้นออกมาหรือว่าจะดาวน์โหลดมาก็ได้ครับ คลิปนี้จบแล้วครับ กด subscribe ช่อง T-Finger แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ